ตำบลสะเนียนเจ้าท่านกำนันสว่าง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเห็นละกะอ๋อ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถึงตองเจ้า
อยู่กอครับท่านนายกถึงตองครับ
เมื่อกี้นั่งนี่
ถ้าไปแล้วจะได้เจอกำนัน
มาแล้วยังเจ้า
สอง มีละปะ
ติดภารกิจเจ้าขอเชิญท่านกำนันมอบสามรางวัลพร้อมท่านเจิญปอกกำนันเจ้าขึ้นมาละเดี๋ยวจะเดินเจิญปอกกำนันกล่าวปิดเลย
เขาจะได้นับ ตั้งแต่น้อยไปหาใหญ่เนาะ
เจ้า
คนที่ได้ที่หนึ่งได้คนสุดท้ายเนอะ
บ้านตีได้ที่สามนะเจ้าบ้านตีได้ที่สามชนะรองชนะเลิศดับสองไอ้เจ้าเปิดว่า
ได้แก่
บ้านหมู่ที่
หมู่ที่
คนซ้อนคนสาละเลซ้อนคน
เฮ้ยเฮ้ย
คนซ้อนคนสาละเลซ้อนคน รักใครมันก็ไม่ดี รักใครมันก็ไม่ดีแล้วมารักหมู่สี่ละเธอนะแม่คุณเอา เอาคนซ้อนคนได้ร้องชนะเลิศได้ที่สองนะเจ้า
สุดยอดแต่ละสุดยอดคณะกรรมการปวดหัวขนาดนักครับ
ปาด
บึดหนับยาพาราคนละ2 เม็ดเอาไปอยู่นะครับประเบิ่ม
ร้องชนะเลิศ
คณะกรรมการนะ
กนร้องชนะเลิศได้ที่หนึ่ง ร้องอยู่นะ กนซ้อนคนสาละเลซ้อนคน กนซ้อนคนสาละเลซ้อนคน รักใครมันก็ไม่แน่ รักใครมันก็ไม่แน่รักสาวฝ่ายแกละเธอนะแม่คุณเอา เอากนซ้อนกนสาละเล
เอาเชิญครับบ้านฝ่ายแกครับ
ซ้อน คนเจอในเจ้าบ้านฝ่ายแกได้ร้องชนะเลิศได้ที่หนึ่ง
ได้ กะอู้กันตรงๆก็คือได้ที่สองอีเนาะ
ได้ที่สอง
ครับได้ที่สอง ผู้ที่ชนะเลิศก็คือ
กนซ้อนกนสาละเลซ้อนกน รักใครแล้วก็ไม่ตลก รักใครแล้วก็ไม่ตลกรักสาวหมู่หกละเธอนะแม่คุณเอา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับรางวัลชนะเลิศร้องเพลงในงาน
งานสมโภชองค์พระธาตุเจ้า
ครับผม
เจ้าท่านผอไปจะมอบกุหลาบแผ่นหนึ่งดอกนะเจ้า
เน็ตแต่เน็ตแต่
ท่านผอในจึงเน็ตแต่แล้ว
ผอจบไปนะ
หันเช้างามๆบ่ได้ เจ้ายามเจ้าจะฮือนักร้องชนะเลิศนี่ร้องหนึ่งเพลง นั่นน่ะไทยเป็นถึงว่าบันดอนได้อยู่แล้วพร้อมเจ้าบนผีเจ้าบ้าน
บนหัวหมูก่ะ
อ่ะเขาจะฮือนักร้องนะเจ้าตีได้รางวัล
หลังจากนักร้อง ร้อง